โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เหมย
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็มาอยู่กับวินนะครับที่ Perfect Car เนาะถือโอกาสมาส่งมอบรถยนต์นะครับให้พี่เหมยครับ วันนี้พี่เหมยมาออกรถรุ่นอะไรครับพี่
vios ค่ะ
Vios เนาะ
ค่ะ
พี่เหมยดูเรามาจากช่องทางไหนครับพี่
Facebook ค่ะ
Facebook ใช่ไหมครับ แล้ว ประทับใจในการบริการของทาง Perfect ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ บริการดีค่ะ
ครับ แล้ววันนี้พี่เหมยได้โปรอะไรไปครับ ใช่ ออกรถใช้เงินเท่าไหร่ครับพี่
เอาง่ายๆคือออกรถ ก็คือเราจองมา3,000
อ่า
ลด30,000
แล้วได้จริงไหมพี่
นะคะเหมือนก็ได้จริงค่ะ ได้จริงค่ะ
อ่า ยังไงวันนี้วินก็ขอบคุณพี่เหมยมากๆครับที่ไว้ใจให้ทางเราดูแลเนาะแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ
ค่ะ
หรือใครนะครับที่กำลังหารถมือสองใช้อยู่นะครับ ก็แนะนำนะครับเข้ามาเลือกชมรถกันได้นะครับที่โชว์รูมนะครับร้านเปิดทุกวันเลยนะครับ ยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับพี่เหมย